พระผงรูปเหมือน พิมพ์เล็กหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ นะครับ ออกวัดหนองกระน้ำนะเป็นพิมพ์เล็กนะครับเนี่ย เป็นพิมพ์เล็ก สภาพสวยแชมป์ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ รุ่นนี้จะมีส่วนผสมของ ผงพายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับ และก็ ผง ปัทมังนะครับ ผงตีนสิงเหนีนะครับ แล้วก็เยอะแยะมากมายนะครับ ที่สำคัญมีส่วนผสมผงพายกุมารของหลวงปู่ทิม นะ ออกที่วัดหนองกระน้ำ จังหวัดชลบุรีนะครับหลวงปู่ทิมเมตตา นะปลุกเสกนะครับผมและมอบมวลสาร ผงพายกุมารให้ไปทำ นะครับ นะจึง เป็นอีกรุ่นนะครับที่ น่านะสำหรับสาย หลวงปู่ทิมนะที่ชื่นชอบและศรัทธา ในหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ น่าบูชานะครับ ราคาก็ไม่แพงนะ อย่างนี้ก็อยู่ประมาณหลักพันกลางๆนะครับเป็นพิมพ์เล็กนะ สวยแชมป์นะครับ ไม่มีทิฏฐิเลย นี่ ของเก๊ก็มีนะครับออกมานะครับของเก๊ก็มีของเก๊มันจะยันมันจะแบบ ยันมันจะไม่คมนะครับยันมันจะไม่คมลึกนะจะตื้นๆเบลอๆนะครับ เนี่ย รายละเอียดต่างๆก็จะเบลอตื้น แต่ก็ทำได้ดีนะครับ ของเก๊ก็ทำได้ดีนะ ครับพี่ฝาก พี่ๆนะครับ นี่เนี่ยนะครับผม องค์นี้เปิดอยู่ที่ 5,000 นะครับ 5,000 สภาพสวยแชมป์ นะ แล้วก็จะมีองค์หนึ่ง นี่นะครับ องค์นี้เอา 2,500 นะครับ ตำหนิตรงเข่านะครับเข่าด้านขวากระเทาะ เข่าด้านขวากระเทาะหน่อยนึงนะครับ นอกนั้น ก็สมบูรณ์นะครับ นอกนั้นก็สมบูรณ์ นี่อันนี้เอา 2,500 นะครับ นะท่านใดมองหาอยู่นะครับ เอาไปใช้พุทธคุณนะครับ ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะนี่ ถ้าไม่สังเกตไม่เห็นนะครับ เนี่ยตรงเข่าด้านขวา นะมีกระเทาะหน่อยนึงนะครับ เอา 2,500 นะนอกนั้น นะรายละเอียดนอกนั้นโอเคสมบูรณ์ ไม่มี นะองค์พระนี่นะ องค์พระไม่มีหักนะครับไม่มีหักไม่มีซ่อมนะ มีตรงหัวเข่าที่กระเทาะนะครับ นี่นะครับ ท่านใดไม่ซีเรียสนะครับแต่ราคาก็ตามสภาพนะ 2,500 นะครับไม่แพง ท่านใดมองหาอยู่นะครับ ขึ้นคอเนี่ยเลี่ยมกันน้ำขึ้นคอได้เลยนะครับได้มา2องค์นานๆจะเจอนะครับพิมพ์เนี้ย เดี๋ยวจะมีพิมพ์ใหญ่นะเขาจะมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะ ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับใหญ่กว่านี้นะครับ พิมพ์ใหญ่จะมี คำ นะอยู่ตรงหน้าอกเนี่ยอยู่ตรงสังกตินะถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ องค์จะขนาดใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผม วันนี้มีเท่านี้นะครับพอดี วันนี้มา งานประกวดที่อยุธยานะครับ วันนี้มางานประกวดที่อยุธยา ก็ ไปเดินก็ได้มา2องค์นะครับ โอเคสวัสดีครับเท่านี้นะครับเบอร์โทร 0821421890 นะครับเบอร์เดิม 0821421890 นะครับ เป็นทั้งเบอร์ไลน์เบอร์โทรนะครับสนใจก็ แอดไลน์ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ สวัสดีครับ